สำหรับใครที่ยังไม่ได้ยื่นแบบภงด ห้าสิบ รอบระยะเวลาบัญชี หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในกำหนดเวลา สามารถยื่นแบบย้อนหลังผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ โดยหลังจากที่เข้าเว็บไซต์กรมสรรพากรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้เลือกยื่นแบบที่หัวข้อ ภงด ห้าสิบ ระบบจะแสดงขั้นตอนการกรอกข้อมูลทั้งหมด ห้า ขั้นตอนคือ ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลการคำนวณภาษี ข้อมูลอื่น ๆ สรุปรายการภาษี และยืนยันการยื่นแบบ ซึ่งในแต่ละขั้นตอนก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยระบบจะคำนวณค่าปรับอาญาและเงินเพิ่ม พร้อมเลือกวันที่ชำระให้โดยอัตโนมัติ สำหรับค่าปรับอาญากรณียื่นภายใน เจ็ด วัน หลังจากวันที่พ้นกำหนดปรับ หนึ่งพัน บาท หากเกิน เจ็ด วัน ปรับ สองพัน บาท กรณีมีภาษีต้องชำระ จะเสียเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือน โดยระบบคำนวณเงินเพิ่มจนถึงวันที่ยื่นแบบและชำระภาษี กรณีไม่มีภาษีที่ต้องชำระ แต่มีภาษีขอคืน จะได้รับเงินคืนผ่านพร้อมเพย์ที่มีการผูกบัญชีธนาคารกับเลขทะเบียนนิติบุคคล สิบสาม หลัก และที่สำคัญอย่าลืมกดยืนยันการยื่นแบบ หลังจากที่ยื่นแบบเรียบร้อยแล้ว ท่านยังคงมีหน้าที่ต้องยื่นงบการเงินกับกรมสรรพากร พร้อมชำระค่าปรับอาญา ถึงแม้ว่าจะยื่นงบการเงินกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็ตาม มายื่นแบบง่ายๆ ด้วย efiling กัน